สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ ห้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับ ก็เป็นคลิปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะคลิปรวมเซียนครับ แล้วก็ที่สำคัญครับผมก็มาเชียร์ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับผมเมื่อวานนี้ อ่า บ่ได้ลงอันเลขสามตัวตรงโต๊ดพ่อชนินครับผมเดี๋ยว ต้นคลิปเลยครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ อ่าเขามาเชียร์เกินหัวมวลแล้วจะนำเสนอให้เลยเด้อครับผมเลขสามตัวตรงโต๊ดพ่อชนิน รวมไปถึง อ่าเลขของพ่อกระนวลกับเลขพ่อชนินครับผมประกบคู่กันให้พี่น้องเบิ่งพร้อม เพราะว่างวดว่างหันพ่อชนินเพิ่นเป็นเลขบนครับพี่น้องเนาะเลขบนว่างหันเพิ่นเด่นสองครับ แล้วก็พ่อกระนวลเพิ่นเป็นเลขบน อ่าเพิ่นมีสองสูตรครับผมสูตรบนกับสูตรล่าง สูตรบนเพิ่นได้หกกับเจ็ดครับ ซึ่งถ้ามาประกบกับพ่อชนินก็จะเป็นเลข เจ็ดสองเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ประกบคู่พร้อมเด้อครับผม พ่อชนินสามตัวตรงโต๊ะแล้วก็ ประกบกับพ่อกระนวลครับผม ครับในคลิปนี้ก็จะมีเทิงเลขพ่อลาดพร้าวครับผมตัวเด่นหมดว่างหันก็กอดข้อกันมากครับผมเจ็ดกับสองครับ แล้วก็อีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่ประกายหรืออีกหลายๆเซียนครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆเซียนครับผมที่เมตตา แนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับนี่ก็เป็นเลขชุดสามตัว ตรงโต๊ดพ่อชนินเด้อครับพี่น้องงวดวันที่ ห้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับผมพี่น้อง แคปไปขยายเอาเด้อครับผมครับ เลขสามตัว ตรงและโต๊ดครับผมพ่อชนิน ครับ เพิ่นคือทั้งมีทั้งตัวเด่นที่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ ใส่กรอบไว้นำตีกรอบนำ พี่น้องที่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเทียบตัวเด่นตัวชนครับผมเพราะว่าในคลิปนี้เดี๋ยวจะมีเลข พ่อกระนวลครับผมที่เป็นสายบนครับพี่น้องเนาะสายบน สายล่างเพิ่นก็ จัดแยกชัดเจนครับพี่น้องพ่อกระนวลแล้วก็ มาประกบกับพ่อชนินเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับผม พ่อกระนวลครับ เข่าตัว บนเด้อครับผมเน้นบนหกกับเจ็ดเข้าที่เจ็ดครับ นี่ครับผมเดี๋ยวก็มาเชียร์จะเปลี่ยนเป็นอ่านี่คือสูตรดั้งเดิมของเพิ่นเด้อครับผม แต่ว่าเพิ่นเป็นเลขล่างก็เลยเอาเอาลงมาข้างล่างครับพี่น้องเนาะครับ พ่อกระนวลงวดวันที่ห้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ด เด่นบนล่างบนสามกับสี่เด้อครับพี่น้องสามกับสี่ ล่างแปดกับเก้าเน้นเก้า ครับ นี่ครับผมเลขบนสามกับสี่ แล้วก็ เลขพ่อชนินลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องเนาะลงคลิปไปแล้ว ลงคลิปไปแล้วเมื่อว่านนี่แหละครับผมเอามาทบทวนให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่า เสียวเลขเด่นบนบนเพิ่นนี่ครับผมมาประกบกับเด่นพอกระนวลครับลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องลองเบิ่ง ครับเอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่ง ชุดประกบกันครับพี่น้องเนาะพ่อชนินและพ่อกระนวลครับผมห้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ด เพื่อมาแบบข้องเก่าครับพี่น้องครับกระจิกเขาเจ็ดสองงวดว่างหันเขาบนพร้อมเด้อครับผม ครับชุดนี้ก็เลยจะเป็นเลขบนครับพี่น้องเนาะ พ่อกระนวลสามกับสี่ครับผม พ่อชนินหกกับแปดครับ สองตัวบนก็จะเป็น หกสามหกสี่แปดสามแปดสี่เด้อครับผม ลักลอยนี่เก่ามาเชียร์กับ เอาจากพอกระนวลเด้อครับพี่น้องสูตรที่ อ่าสองของเพิ่นหรือว่าสูตรเด็กล่างครับพี่น้องเนาะเก้ากับแปดกับเก้าครับ นี่นะครับพี่น้องลองเบิ่งเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องพ่อชนินและพ่อกระนวลสายบนครับผม ต่อมาลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวครับพี่น้องพ่อลาดพร้าว หัวว่าหันเลขสูตรหนึ่งกับสูตรสองพอกอดข้อกัน เจ็ดสอง ครับเข้าทั้งสองสูตรเลยครับพี่น้อง งวดนี้สูตรที่หนึ่งครับผมพ่อลาดพร้าวได้ศูนย์กับหนึ่งครับ สูตรที่สองได้สามกับหกครับพี่น้อง สูตรที่ หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรที่สองได้สามกับหก เนี่ยครับผมบ่แน่เด้อครับพี่น้องสูตรที่สองอาจจะ มาน้ำกันหรือว่ามาตัวใดตัวหนึ่งครับเพราะว่า ชุดประกบพอชนินว่างหัน ชุดประกบพอชนินกับพอกระนวลว่างหันมีหกสามครับพี่น้องเนาะ ครับหกสามแปดสามหกสี่ครับผม ครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะครับ งวดว่างหันเพิ่นเข่าสองเด้อครับพี่น้องเข้าที่สอง เด่นบนล่าง งวดนี้ครับผมหนึ่งกับสองเน้นไปที่หนึ่งครับ ก็มีสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่ง สามสองสี่สอง ครับผม แล้วก็มาที่ตัวเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองครับ แล้วก็เลขทูบเด้อครับพี่น้องครับผม เริ่มลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับเลขทูบจุดเมื่อวันที่ อ่าสี่นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับ หนึ่งหนึ่งสี่เด้อครับผม เลขทูบองค์พระพิฆเนศ คนภูเขาครับผมครับเด่นไม่พลาดครับพี่น้องว่าหันเข้าที่ศูนย์ งวดนี้ได้สามกับห้าเห็นป่ะครับพี่น้องสามเริ่มมี เริ่มเห็นหลายแล้วครับผมบัดนี้ เด่นไปที่สาม สองตัวบนล่างสามเจ็ด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้าครับผมเน้นสามเจ็ด สามเก้า เลขติดบนล่างเจ็ด แปด เก้าครับผมคนภูเขาครับพี่น้อง เด่นเดินดีเด้อครับพี่น้องว่าหันเข้าที่ศูนย์ งวดนี้สามกับห้า พี่ประกายครับผมสังเกตให้ดีครับผมเลขเด่นบนล่างเพิ่น ตัวเทิงๆเนี่ยครับผม จะมีตัวหนึ่งที่ติดหลักร้อยตลอดครับ ครับงวดว่างหันเด้อครับพี่น้อง งวดนี้ครับนั่นมีสามอีกแล้วครับผมบ่แม่นว่าเก่ามาเชียร์ อ่า เชียร์สามนี่ครับผม มาสามอีกแล้ว ว่ากันตามสูตรที่ แต่ละเซียนเพิ่น นำเสนอครับพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างสามกับแปดครับผม เป็นหลักสิบบน เน้นไปที่สาม แล้วก็มาชุดหลักหน่วยบนเก้าศูนย์หนึ่งเน้นเก้ากับศูนย์ สองตัวบน สามเก้า สามศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์เบิ้ล สามสามครับ สอง สองตัวเน้นก็จะมีสามเก้ากับ สามศูนย์ หลักร้อยหกกับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดครับ ชุดสามตัวบนเจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ครับ พี่ประกายเด้อครับผม วิ่งบนล่างสองตัวมาหนึ่งตัวส่วนมากก็จะเห็นเป็นหลักหน่วยล่างหรือว่าหลักร้อยเด้อครับผม ครับ ต่อมาเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเซียนกระทุ่มแบน วิ่งบนล่างสามศูนย์เก้าครับผมหัวว่างหันเพิ่นลุดเลยครับพี่น้องเนาะสามตัวนี้ สามตัวบนหกเก้าสี่ ห้าศูนย์สี่ แปดแปดเก้า ห้าสี่สาม สองตัวบนล่างศูนย์สาม ศูนย์สี่และ หกเก้าครับ นี่แหละครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันแนวทาง ตัวเลขครับผมลาวพัฒนาในคลิปรวมเซียนนี่ครับพี่น้องเนาะครับขัดมาเด็ดๆครับผม ครับพี่น้องครับผมกะนำเสนอเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมครับถือว่าคลิปนี้เผลอบ่ได้พลาดบ่ได้เด้อครับพี่น้องค่อยๆเบิ่งไปวิเคราะห์ไปนำกันครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับคลิปหน้าเจอกันเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเจ๊ปูเด่นเดินดีอาจารย์เออาจารย์เอก แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับผมพี่พรครับผมเข้าเต็มๆครับ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ้าคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งห้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ